จะคบหาสมาคมด้วย
อาจารย์ครับยันที่อยู่ในคลิปนี้เป็นยัน ลงเสน่ห์กามราคาชั้นสูงเลยเหรออาจารย์
ถูกต้อง นั้นจิ้งจกมันจะมาเนี่ยมันต้องมียันพญาจิ้งจกเผือก
โอ้ อือหือ
ใช่ไหม นั้นพญาจิ้งจกเผือกเนี่ยมันคุ้มหมดนั้น เอหิมาเอหิมาภาพมันต้องอยู่แค่นั้นเพราะมันเป็นสื่อของชู้สาว
อันนี้สำหรับผู้หญิงดึงดูดผู้ชายเหรอครับอาจารย์
ถูก
โอ
จิ้งจกมันก่อติดเสียวไหมเสียวไหม
้ โอ้โหอย่างนี้
มัดแน่น
พระศิวะก็เอาไม่อยู่เลยอาจารย์นะ
มันไม่อยู่มันเสียวมันโดนก่อไข่อะจิ้งจกมาตีมันก่อไข่ดูแล้วเด้ง
อ้าวอย่างนี้ผู้ชายก็เสียเปรียบมี100 ล้านก็หมด100 ล้านเดี๋ยวครับอาจารย์
ก็ถูกเขาจะเอาเงินมึงอ่ะ
โอ้โห
ใช่ไหม
มีการแก้ไหมมีการแก้ไหม อ๋อ
มีของทุกอย่างมันมีแก้หมดแหละ
ครับอาจารย์
ใช่ไหม
อาจารย์อย่างนี้ผู้หญิงที่ต้องการจับเสียเป็นเมียหลวงเมียน้อยก็ใช้ยันนี้สิครับสยบ
เขาหวังผล
หวังผลนะ
เสร็จแล้วก็น้ำล้างจิ๋มให้มันกินอีก
โอ้โห ติดเนิบเลยอาจารย์มันตอกตะปูนั่นดิอาจารย์นะ
ถูกไหม อ้าว แล้วทีเวลาเลียแหละ
โอ้โห
มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกนี่ก็เพิ่มกำหนัดเข้าไปอีกหน่อย
ครับอาจารย์ โอ้โห
ติดใส่เขาเรียกผงชูรสผงชูรส
ครับครับครับผม
ใช่ไหม
ครับ
โดนให้เนิบ
ครับ
มันชอบนะก็จับหัวมันกระแทกแล้วหน้าละเลงขยี้จุ่มเจอแม่งซะ
โอ้โห
ให้เป็นสิริมงคล
โอ้โห
ชอบโอ้โหมันมีบ่นที่ไหน
ครับอาจารย์
ใช่ไหม
อาจารย์ยันตัวนี้คืออันนี้ลงที่ตัว หรือลง
เนี่ยตัวเนี้ยของหมอเสกก็ให้ไว้
อ๋อ
ใช่ไหมสุดลือลั่น
ครับอันนี้ลือลั่นสถานไตรภพนะอาจารย์
ถูกลากเง่ามาจากที่เดียวกันแล้วแต่ว่ามันจะไปตกอยู่ชนชาติใดภาษาใด
ครับผม
เขาก็เอาไปแปลอีกทีหนึ่งแปลเป็นยาวี
ครับ โอ้
ใช่ไหม นั้นในสมัยนั้นยังไม่รู้กูตามเก็บไว้ก่อนแล้วมาศึกษาไล่ทีหลัง
อืม ครับผม
ก็บอกว่าถ้ายังอยู่มีเรื่องที่จะต้องถามเยอะ
อืม
แต่นี้ตอนนี้ไม่ต้องถามแล้วบรรลุหมดแล้ว
ครับผม
คนที่ไม่รู้เรื่องมันก็ต้องถาม
ครับอาจารย์
เพราะมันมีการซ่อนปริศนาและกงนมเขาลงว่าทำไมเขาลงไว้ให้ดู
อืม อืม
เสน่ห์นาคราช
ครับผม
ใช่ไหมมันเป็นนักมวยงงจังงัง ใช่ไหม นั้นโดยธรรมชาติพอดูแล้วต้องไง
อืมจะไปเหลืออะไรอาจารย์
ต้องไซไปตรงไหนก็เสร็จ
อือหือ
ใช่ไหมแล้วยิ่งมาถึงกงจิ้งจกนี่เสร็จเลย
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ จิจะจุจุดะปะชะดะ จบจะมุมหิ
อาจารย์ถ้าผู้หญิงเขาอยากได้ยันตัวนี้เขาต้องทำยังไงล่ะอาจารย์
ก็ต้องมาขึ้นครูดิ
เรามาขึ้นครูนะ
อยู่ดีๆยันมันจะไปเองได้ไหมล่ะ
ใช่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 
ไม่สบายคุณก็ต้องมาหาหมอ
ใช่ใช่
นั้นก่อนที่เขาจะลงให้เนี่ยเขาต้องล้างอาถรรพ์ในตัวคุณออกก่อน
ใช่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 
เพราะในตัวมันมีอาถรรพ์
อืม
ที่แมงวันไฟปานนะให้เก่งยังไงมือถือไม้ไฟสองหน้าให้มันดูเก่งเลียเก่งก็ไม่ติด
ครับผม อืม อื
เพราะมันล้างอาถรรพ์กันอยู่
ม ครับอาจารย์
นะขี้แมงวันเนี่ยอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาเนี่ย
อืม ครับผมครับผม
ไม่เกินหัวเข่า
ครับผม
ทำยังไงก็ไม่ติด
ครับ
เพราะมันเป็นอาถรรพ์
ครับครับ
แต่ถ้าอยู่ข้างซ้ายผัวรักผัวหลง
อื
นอนเฉยๆผัวแม่งก็ติด
ม โอ้โหแน่นอนครับอาจารย์
ใช่ไหมมันเป็นอาถรรพ์
ครับผม
นะอันนั้นเขาเรียกว่าของดีเฉพาะตัว
อืม
ใช่ไหมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
อืมฮึ
แล้วก็บางคนก็โอ้โหลกเหม็นสาบไตห่า เหม็นสาบเหม็นหืนเนี่ยมันต้องโกนออกมันเหมือนของเด็กอ่ะน่ารักไหม
อืมฮึ ครับผม ครับ ครับใช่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 
มันน่าเขี่ยหน้าลูก ใช่ไหมมัน
ครับ
นะถ้ามีเงินมันก็ไปเลเซอร์ให้มันนิ่ม
อืมอืมฮึ
ใช่ไหมแล้วอีจิ๋มเนี่ยมันมีอภินิหาร ให้แกยังไงก็ไม่เหี่ยวมันตึงตลอด
อืม
ฤทธิ์มันเยอะ นะโอ้ฉันไม่มีอารมณ์มึงนอนเดี๋ยวกูเขี่ยให้ดูมันจะ
ครับผมครับผมครับผม
รั่วไหม
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ก็ ไออาร์ต80ยังลองประหารดูเลยมันจะเอาไว้คุยให้ลูกหลาน ไอ้เชี่ยแกตายไปยุ่งเลย
ครับ
นะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเฮ้ย มันไม่ได้ใช้งานมานาน